ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็วันนี้อาจจะมา reaction เพลงภาพจำนะครับผมก็ไม่รู้จะร้อง ออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงพี่เจมส์หรือเปล่า อาจจะไม่เกี่ยวกันนะครับผม ก็ต้องอธิบายก่อนว่าพี่เจมส์ไม่ได้อยู่ TRINITY แล้วตอนนี้ TRINITY มีทั้งหมด3คนมีพี่เติร์ดพี่แจ็คกี้พี่เช่นะครับผมก็ อาจจะหมดสัญญาหรือ ต้องไป ทำ อะไรนะครับผมก็พี่เจมส์เขาอาจจะ แต่พี่เจมส์เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาเป็นการตัดสินใจของเขาและเขาก็เชื่อว่าแฟนคลับเข้าใจเขาและเขาก็จะทำหน้าที่ของเขา ต่อไปนะครับผม ก็อาจจะไปเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่า ทำงานด้านการแสดงต่อนะครับผมแต่ว่ายังไงก็คือชอบยังไงก็เรา ก็ติดตามผลงานพี่เจมส์ตลอดนะครับผมแต่รู้สึกเสียดายนิดนึงก็คือแบบ มันติดภาพแบบ TRINITY 4 คนแล้วแบบเก่งทุกคนเป็นแบบบอยแบนด์ที่แบบ เป็นกลุ่มผู้ชายที่แบบ เป็นกลุ่มที่แอดรู้สึกว่าแบบไม่น่าจะมีใครเทียบได้อะแบบหมายถึงความรู้สึกนี่นะที่แบบ ที่ดูมานะครับผมสำหรับ ที่ปกติคือไม่รู้อะไรที่เป็นแบบกลุ่มอย่างนี้นะเป็นแบบผู้ชายเป็นกลุ่ม นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอะ T-pop เหรอกลุ่มป๊อป หรือยังไงก็บอกไม่ถูกแต่ว่าเป็นผู้ชายทั้งกลุ่มอะไรเงี้ย เต้นเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้ดูแต่ว่านี่เป็นวงแรกที่แบบรู้สึกว่าชอบมากๆแล้วเก่งทุกคนมีความสามารถแรปได้ร้องเพราะ อะไรอย่างงี้เนี่ยผมแต่ก็อย่างว่า แต่ละคนก็มีหน้าที่ ต่างกันไปนะครับผมพี่เจมส์ก็จะไปทำหน้าที่ให้ดีแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้3หนุ่ม TRINITY จะทำให้เราประทับใจขนาดไหนนะผมเพราะว่า ฝีมือแต่ละคนก็สุดยอดแน่ๆไปชมกัน เข้มปัดไปตอนนี้ อารมณ์แบบ หล่อเข้มหล่อเข้ม หัวนี้มาโทนขาวนะฮะ ว้าว
จากวันนั้นที่เธอผ่านมา
โอ้โห
โชคชะตาให้เราเจอกัน แล้วเวลาพัดพาให้ฉันไปไกลจากเธอ
ขนลุก
ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขาเข้ามาแทนที่คำว่าเราไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ
แต่ใจฉันมันมีแต่เธอ มีแต่เธอเท่านั้น ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปนานนานมันจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น
ร้องทั้งเต้นทั้งร้องทั้งเต้น
ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลางภาพจำของเรามันคงต่างกัน
Seems like, yeah, like the world is burning hot. Seems like a whole time is coming short. Seems like a cold time machine dwelling in the past. Dreams like a soul we beside this empty hollow fantasy with you and me inside. I don't know, should I cry? Looking at the corner that we both reside. Wanted to turn back time is too much, yeah, I've tried. Just wanted you back.
เพราะใจฉันมันมีแต่เธอ มีแต่เธอเท่านั้
โอ้โหอังกฤษเต็มเต็มพี่เช่จัดเต็ม
น ในสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปนานนาน
โอ้โหแจ็คกี้ร้อง
มันจะลบจะลืมยังไงเมื่อไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยมีใครมาแทนที่เธอในใจฉัน
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
โอ้โหขนลุก พี่เชเล่นไวโอลิน อือหือ ครบเครื่อง
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง
โอ้ประสานเสียง
ภาพจำของเรามันคงภาพจำยังชัดเจน
Old memories won't be left behind.
ภาพเธอยังชัดเจ
ลุก
Every flashbacks come through my mind.
โอ้พี่เชเติมเข้าไปอีก
ในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง
ภาพจำของเรามันคงต่างกัน
By the time you hear this, you probably find a new path. With you and him running out when the time is slowing so fast.
บ้าไปแล้ว
I romance when you glance, top to toe to five grams. I just thought a relationship was going to last. What can I do to take you back?
ที่มีภาพเขา
You're the puzzle pieces that I lack. Feels like I'm a maniac. Till you are found and put this song on playback.
T-Pop Application
โห ช็อก ช็อก โอ้สามคน แต่แบบ สุดยอดมากๆแต่ละคนคือแบบ เก่งสุดยอด โอ้โห เพราะมากเพลงนี้เพราะมากๆเป็นเวอร์ชันที่โคตรเพราะ เพราะมากๆอะแบบ อึ้งอะคือขนลุกแล้วขนลุกอีกอะแบบ เซอร์ไพรส์หลายอย่างมากๆนะครับผม ทั้งเสียงในการร้องแบบ พี่แจ็คกี้ ร้องเพราะอยู่แล้วแล้วก็ใช้เสียงสูงบางจังหวะที่ไม่คิดว่าจะสูงแล้วแบบมันเพราะ แล้วพี่เติร์ดก็ร้องเพราะมากๆแล้วก็มีพี่ เช่ ทั้งร้องแล้วก็แรปเติมเข้าไปเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ วันนี้มาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เล่นไวโอลินโอ้โห แล้วก็มาเติมช่วงสุดท้ายก็คือพี่เติร์ดกับพี่แจ็คกี้คือร้องประสานกัน แล้วก็ร้องประสานกัน3คนแล้วสักพักก็ มาเป็นร้องประสานคู่แล้วก็ พี่เช่ก็เติมภาษาอังกฤษเข้าไปคือแบบ โหเข้ากันมากแบบแรปคนสองคนร้องแล้วก็พี่ เช่ก็แรป แทรกเข้าไปมันประสานเข้าไปกันแล้วมันแบบเพราะมากๆนะครับผมคือดีมากๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือแบบ100เต็ม100อ่ะคะแนนคือให้100เต็ม100เลยคือแบบ perfect ไม่มีอะไรติเลยนะคือดีมากๆเนี่ยผมก็ แล้วก็อ่านจริงๆอ่านคอมเมนต์เมื่อวานนะครับผมอ่านคอมเมนต์ในคลิปนี้แหละแต่ว่ายังไม่ดูเพลงนะ ก็คอมเมนต์ก็ชมทั้ง3คนนะครับผมชมทุกคน เนี่ยผมแต่ก็ แอบคิดนิดนึงว่า จะมีใครคิดถึงพี่เจมบ้างไหมนะไม่แต่อ่านคอมเมนต์แล้วไม่เจอนะครับผมแต่ก็ อย่างว่านะครับเพราะคลิป เพราะโชว์นี้ทำออกมาดีมาก3คนเนี่ยผม ช่วยกันแล้วแบบคือดีมากๆมันเป็นโชว์ที่สมบูรณ์นะครับผมก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะชมทุกคนชมคำชมนี่คือแบบล้นมากนะครับผมล้นมากๆดีมากๆนะครับผม แต่แอดนะเฉพาะแอดนะความคิดแอดคือแบบ เอ๊ะถ้าสมมติถ้ายังมีพี่เจมส์อยู่ แล้วมาโชว์นี้ด้วยกันแล้วมันจะแบบมันจะเข้าไปอีกไหมมันจะไปได้อีกไหมขนาดนี้อันนี้คือแบบแต่จริงๆคือโชว์นี้ก็คือเต็มมากๆแล้วนะ แต่ก็คิดในใจแอบคิดในใจเฉยๆนะว่าแบบถ้ามีพี่เจตรงนี้เสริมตรงนี้หรือว่ามีตรงนั้นตรงนี้ เนี่ยผมก็จะดีขึ้นอีกแต่ว่าไม่แน่นะครับผมว่าในอนาคตก็อาจจะมากลับมาเป็น TRINITY 4 คนเนี่ยผมแอบเชียร์ในใจ เนี่ยผมแต่ก็ยังไงก็ รักทั้ง3คนแล้วก็พี่เจมส์1คนเนี่ยผมคือรักยังไงก็คือรัก4คนนี้เนี่ยผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะ support งานเขาเนี่ยผมแล้วก็ รอดูกันเนี่ยผมว่าจะผลิตผลงานอะไรออกมาให้เราดูนี่ครับผมด้านการแสดงด้านการ ร้องเพลงนี่ครับผมสำหรับโชว์นี้คือแบบประทับใจมากๆดีมากๆคือแบบ เกินที่คิดไปเยอะมากๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ